เดี๋ยวคุณครูจะอัดคลิปที่เราสอนวันนี้เก็บไว้ให้เพื่อนคนที่ ไม่มี โทรศัพท์หรือว่าไม่มีเน็ตเข้าเรียนออนไลน์นะครับก็ได้ดูย้อนหลังด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ไหมลูก เห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
โอเค อ่าหัวข้อสุดท้ายที่เราจะเรียนในเทอมนี้ก็คือวิวัฒนาการของดนตรี ดนตรีเอาดนตรีไทยก่อนวิวัฒนาการของดนตรีไทย วันนี้เราจะได้รู้ว่าดนตรีไทยเนี่ยมันมีเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมันมี แล้วมันมีวิวัฒนาการมาอย่างไงบ้างกว่าจะมาถึงเป็นดนตรีไทยในปัจจุบัน อ่าปิดไมค์ก่อนลูกใครใครเสียงไมค์ดังจังเลย
ใช่ครับผม
ธรรมสอนโอเค อ่าวันนี้เราจะได้รู้จักวิวัฒนาการของดนตรีไทย ซึ่งมันมีคู่กับสังคมไทยมาตั้งแต่นู่นสมัยที่ก่อตั้งประเทศขึ้นแรกๆเลยนะเราน่าจะรู้ว่าประเทศของเราก่อตั้งแรกๆนะตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่ เท่าที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ก็คือ กรุงสุโขทัยใช่ไหมตามที่เราเรียนประวัติศาสตร์มานะ อันนี้ดนตรีไทยเนี่ยเป็นมรดกคู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน มีดนตรีมีขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อผ่อนคลายเพื่อ อะไรผ่อนเพื่อให้สร้างความบันเทิงจากการเหน็ดเหนื่อยในการทำงานหรือว่าใช้ในการประกอบพิธีกรรมคนสมัยก่อนนะครับประกอบพิธีกรรมต่างๆนะ มาดูที่ สมัยสุโขทัยนะครับเป็น สุโขทัยเนี่ยเป็นสมัยเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะมีหลักฐานปรากฏบันทึกที่เกี่ยวกับดนตรีว่ามีประโยคหนึ่งที่ในศิลาจารึกว่านะ ดมบ่งคมกลองด้วยเสียงพาดเสียงพิณ นะ ซึ่งในจารึกเนี้ยก็หมายถึงว่าระดมประโคมกองด้วยเสียงปี่พาทย์หรือเสียงพาทย์หรือเสียงพิณนะ อันนี้คือตั้งแต่สมัยสุโขทัยก็จะมีบันทึกไว้แบบนี้ก็แสดงว่าดนตรีเนี่ยในสุโขทัยเนี่ยเริ่มมีแล้ว เริ่มมีการบรรเลงแล้วนะครับ คราวนี้วงดนตรีที่อยู่ในสุโขทัยนะครับอันแรกนะก็จะเป็นวง บรรเลงพิณ เรียกวงได้หรือเปล่าไม่รู้มีคนเดียว บรรเลงพิณก็คือพิณน้ำเต้า เนี่ยลักษณะพิณน้ำเต้าเป็นแบบนี้ ก็คือจะเป็นพิณที่เอามา อยู่ตรงหน้าอก นะเอาไว้ตรงหน้าอกแล้วก็ดีด ดีดแล้วก็จะมีคนร้องคำว่าขับลำนำก็คือคนขับร้องนั่นเองนะ ก็จะดีดแล้วก็ร้องไปอันนี้อันแรกนะเป็นเครื่องดนตรีง่ายๆของภาคเหนือ นะเรียกว่าพิณน้ำเต้า ต่อมาก็เป็นวงขับไม้วงขับไม้ก็จะมีการบรรเลงสามคน อ่าเนี่ยดูรูปข้างล่างก็ได้จะมีคนบรรเลงสามคนก็จะมี คนสีซอคนขับลำนำก็คือคนร้องแล้วก็คนแกว่งบันดอก บันดอกก็คือเครื่องดนตรีนี่อย่างนี้นี่ที่ที่ครูวงกลมไว้ตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะของกลองที่มีลูกกระดิ่งเวลาเราหมุนแบบเนี้ยมันก็จะไอ้ลูกไอ้ลูกนั้นมันก็จะไปกระทบที่หน้ากลองมันก็ต้องแตงต้องแตงต้องแตงอย่างนี้นะนี่คือเรียกบันดอก นะครับ คราวนี้ วงเนี้ยจะใช้ในพิธีหลวงส่วนใหญ่ จะใช้ในพิธีหลวงพิธีสมโภชนะ พิธีอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับของพระมหากษัตริย์นะพญาช้างสมโภชพญาช้างเผือกอย่างเงี้ยเป็นพิธีสำคัญนะครับซึ่งคนทั่วไปก็จะไม่ค่อยได้เล่นกันนะ โอเคคราวนี้วงต่อมาก็เป็นวงปี่พาทย์ ปี่พาทย์ในสมัยนั้นจะมีลักษณะสองอย่างก็คือปี่พาทย์อย่างเบากับปี่พาทย์อย่างหนักอย่างเบาก็คือเครื่องดนตรีจะเล็ก นะก็จะใช้ปี่ใช้กลองชาตรีโทน ของคู่โทนสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าทับ นี่เรียกว่าทับนะ แล้วก็ฉิ่งแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นปี่พาทย์อย่างหนักจะเปลี่ยนจากโทนน่ะโทนมันจะเป็นกลองที่เล็กๆแต่ถ้าเป็นปี่พาทย์อย่างหนักจะให้เป็นกลองทัดกลองทัดจะใหญ่นี่ ที่ลงให้ดูในรูปนะ แล้วก็จะใช้ฆ้องใหญ่นะใช้ตะโพน นะครับ ซึ่งการบรรเลงก็จะเป็นเลงในงานมหรสพต่างๆนะพวกการแสดงเต้นรำพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนี่คือลักษณะของอันนี้คือแรกเริ่มเดิมทีของวงดนตรีไทยที่อยู่ในอยุธยาที่เขามีบันทึกไว้นะครับที่เห็นในบันทึกไว้ ซึ่งจะสังเกตว่าพวกระนาดพวกอะไรเนี่ยจะยังไม่มีนะ คราวนี้มาดูที่มโหรีวงมโหรีอันหนึ่งนี่ไงโทนที่บอกมันคือกลองขนาดเล็กนะ สมัยก่อนเรียกว่าทับ นะครับ อันนี้วงมโหรีนะจะมีเครื่องดนตรีเท่านี้ อ่ามโหรีหรือหรือลักษณะเขาเรียกว่าวงมโหรีเครื่องสี่ ก็คือจะมีคนเล่นสี่คน มีคนขับลำนำแล้วก็ตีกลับเนี่ยคนร้องแล้วก็จะตีกลับไปด้วย นะ แล้วก็ซอสามสายนะ แล้วก็ผู้ดีดกระจับปี่กระจับปี่คล้ายๆพิณแต่ว่าจะมีสายเยอะกว่านะครับแล้วก็คนตีโทนนะคุมจังหวะ อันนี้คือวงมโหรีอันหนึ่งนะครับ อ่ะ คราวนี้ถัดจาก กรุงสุโขทัยมาก็มาเป็นกรุงอยุธยานะกรุงศรีอยุธยาของเรานะครับ ซึ่งสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็จะเกิดศึกสงครามบ่อย จากที่เราได้เรียนประวัติศาสตร์มานั่นแหละนะ คราวนี้พอเว้นว่างจากการศึกสงครามพอมันสงบเนี่ยประชาชนเขาก็จะทำไงมีการร้องรำทำเพลงจัดงานรื่นเริงต่างๆนะแล้วก็มีการพัฒนาเครื่องดนตรีมาจากสมัยสุโขทัยด้วยนะครับเอามาดูวงดนตรีของ สมัยอยุธยากันนะครับก็จะมีวงปี่พาทย์เครื่องห้านะปี่พาทย์เครื่องห้านี่จะเริ่มมีแล้วจะมีการนำระนาดเข้ามาตีในวงปี่พาทย์ซึ่งสมัยสุโขทัยยังไม่มีนะ คราวนี้พอมาอยุธยาก็จะมี นำระนาดเข้ามานะแล้วก็วงมโหรีสมัยอยุธยาเนี่ยจะใช้ผู้หญิงบรรเลงนะเพราะว่าจะบรรเลงให้พวกเจ้านายดู นะ นะคราวนี้เขาจะเพิ่มคนสมัยอยุธยาจะมีคนอยู่สี่คนเออสมัยสมัยสุโขทัยมีสี่ พอมาเป็นสมัยอยุธยาจะเพิ่มมาอีกสองเครื่องดนตรีนะก็กลายเป็น มโหรีเครื่องหก อ่า สุโขทัยเป็นมโหรีเครื่องสี่พอมาเป็นอยุธยาเป็นมโหรีเครื่องหกนะครับ ก็จะเพิ่ม อ่าจะเพิ่มคนตี ลำมนากับขลุ่ยเข้ามานะจะมีโทนลำมนาแล้วก็ขลุ่ยที่เพิ่มเข้ามาโทนอยู่เหมือนเดิมมีลำมนากับขลุ่ยเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้มาดูที่วงเครื่องสายอันนี้สมัยอยุธยานะครับวงเครื่องสายก็คือจะบรรเลงในห้องประชุมเล็กๆก็คือเพราะว่าเครื่องสายมันจะเสียง เสียงเบานะครับถ้าปี่พาทย์จะบรรเลงที่กลางแจ้งนะ วงเครื่องสายก็จะมีซออู้ซอด้วงจะเข้ขลุ่ยนะเนี่ยซออู้ซอด้วงจะเข้ขลุ่ยเครื่องที่เป็นเครื่องจังหวะก็จะเป็นโทนลำมนาแล้วก็ฉิ่ง นะ อันนี้คือสมัยอยุธยานะครับ ต่อไปต่อมาจากอยุธยาก็จะเป็นกรุงธนบุรี นะ สมัยกรุงธนบุรีนะครับเครื่องดนตรีนะเครื่องดนตรีที่ได้ เข้ามาในสมัยธนบุรีก็จะเป็นอิทธิพลมาจากต่างชาติส่วนใหญ่ นะก็จะเป็นพวกเนี้ยพวกมอญพวกแขกพวกฝรั่งพวกยวนพวกเขมร พวกนี้จะเข้ามาในไทยเยอะแล้วก็จะนำเครื่องดนตรีของเขาเข้ามาด้วยที่เห็นเด่นๆชัดก็เลยก็คือ วงปี่พาทย์รามัน หรือปี่พาทย์มอญนั่นเอง ซึ่งปี่พาทย์มอญเนี่ย จะมีเอกลักษณ์ของฆ้องนะจะเป็นฆ้องมอญที่ที่คุณครูบรรเลงวงกลมข้างหลัง ฆ้องเนี่ยปกติฆ้องของของวงดนตรีไทยเราจะเป็นวงกลม คนนั่งอยู่ตรงกลางแต่พอเป็นฆ้องมอญเนี่ยฆ้องมอญมันจะเป็นวงที่ตั้งขึ้นคล้ายๆกับ วงลีตั้งขึ้นคล้ายๆกับถ้วยอ่า นี่คือลักษณะของฆ้องมอญ นะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีปี่มอญเข้ามาอีกตะโพนตะโพนมอญเปิงมางตัวนี้มีอิทธิพลกับดนตรีไทยเยอะเพราะว่าเอามาบรรเลง วงดนตรีของมอญเนี่ยส่วนมากจะบรรเลงในงานศพ นะเวลาเราเห็นไปวัดเราเคยเห็นไหมเวลาเราไปวัดสมัยนี้ก็ยังมีอยู่อ่าเวลาเราไปวัดเราจะเห็นดนตรีมอญบรรเลงที่งานศพ นะในโบสถ์ในในศาลา นะ สังเกตได้ก็คือฆ้องที่ตีมันจะโค้ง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 หงายขึ้นนะครับนี่คือ นะ อันนี้คือเป็นสมัยของกรุงธนบุรีส่วนเครื่องดนตรีอย่างอื่นก็มีเล่นปกติแต่ที่ที่เพิ่มเข้ามานี่คือเป็นของดนตรีที่ต่างชาติเขาเข้ามานะครับ ต่อมามาถึงสมัย กรุงรัตนโกสินทร์หรือว่ากรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะ สมัยนี้นะครับจะเป็นการพัฒนาเครื่องดนตรีที่พัฒนามาจากอดีตขึ้นเยอะเลยนะครับซึ่งก็จะเดี๋ยวครูจะเอามาเรียงให้ดูตามสมัยรัชกาลต่างๆนะซึ่งรัตนโกสินทร์ของเรามี รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบแล้วนะ อ่าเรามาเรียงดูตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง แต่ว่าเครื่องดนตรีตั้งแต่สมัยอยุธยาตั้งแต่สุโขทัยมาก็ยังมีเหมือนเดิมนะแต่พอมาถึงรัตนโกสินทร์เขาเพิ่มเครื่องดนตรีเข้ามา อ่ารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยที่เด่นๆเลยเครื่องดนตรีที่ใช้เพิ่มเข้ามาก็คือกลองทัด สมัยก่อนมีกลองทัดแค่ลูกเดียว นะกลองทัดลูกใหญ่ๆลูกเดียวเวลาเขาตี เคยเห็นดนเกมทศกัณฐ์ไหมที่กตีกลองทัดตึ้ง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 สมัยก่อนมีแค่ลูกเดียวพอมาสมัยรัชกาลที่หนึ่งเพิ่มกลองทัดในวงปี่พาทย์เป็นสองลูกใช้ตีคู่กัน นะอันนี้คือเด่นๆของรัชกาลที่หนึ่ง พอรัชกาลที่สองคือมีบรรเลง ขับเสภาก็จะเอาบรรเลงปี่พาทย์ในการขับเสภาจะเพิ่ม จะเพิ่มฆ้องเข้ามาในวงมโหรี นะซึ่งวงมโหรีสมัยก่อนจะยังไม่มีคล้องนะ สมัยรัชกาลที่สองจะเพิ่มฆ้องเข้าไปในวงมโหรีนี่คือที่ที่เด่นๆเข้ามานะครับพอมารัชกาลที่สามนะก็จะมีการประดิษฐ์ระนาดทุ้มนะเกิดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลที่สามสมัยก่อน อยุธยามีแค่ระนาดเอกอย่างเดียว พอมาเป็นเนี่ยถึงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่สามก็จะประดิษฐ์ระนาดทุ้มขึ้นมาแล้วก็ฆ้องวงเล็กขึ้นมา ฆ้องวงเมื่อก่อนจะเป็นฆ้องวงใหญ่อย่างเดียวก็ทีนี้จะมีฆ้องวงเล็กมีระนาดทุ้มนะ เพิ่มวงปี่พาทย์เครื่องคู่เข้ามาเครื่องคู่หมายความว่าเอาเครื่องดนตรีเป็นคู่เป็นคู่จากที่มีปี่อันแค่เราเดียวก็เพิ่มปี่เป็นสองระนาดเป็นสองขลุ่ยเป็นสองอ่าอันนี้เขาเรียกวงปี่พาทย์เครื่องคู่นะครับ แล้ววงมโหรีก็เหมือนกันก็เพิ่มจากวงมโหรีเครื่องเดียวก็เป็นวงมโหรีเครื่องคู่ก็จะเอาเครื่องดนตรีอย่างละสองอย่างละสองเข้ามาในวง เพื่อให้บรรเลงเพื่อให้วงมันขนาดใหญ่ขึ้น อ่าใหญ่แล้วก็บรรเลงมีเสียงไพเราะขึ้นนั่นเองนะ นี่คือการเพิ่มของสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ส่วนสมัยรัชกาลที่สี่นะ ประดิษฐ์ระนาดทุ้มอ่าแต่ว่าเป็นเหล็กใช้ในใช้เหล็กในการทำอ่า สมัยก่อนจะเป็นระนาดทุ้มจะใช้ไม้ไผ่ในการทำคราวนี้ ผืนผืนที่ตีนะเป็นไม้ไผ่แต่คราวนี้พอเป็นรัชกาลที่สี่เป็นระนาด เอาผืนที่เป็นเหล็กนะซึ่งการตีก็จะเสียงดังออกมาลักษณะคล้ายๆกับเครื่องดนตรีฝรั่งนะ ระนาดทุ้มเหล็กระนาดเอกเหล็กด้วยนะทั้งทุ้มเหล็กทั้งเอกเหล็กนะครับประดิษฐ์ในรัชกาลที่สี่นะก็เอาไปเพิ่มในอยู่ในวงปี่พาทย์มีทั้งปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะครับ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะลูก ครับ ครับผมเข้ามาเลยครับ ครับผม อ่ะต่อ อ่า เมื่อเมื่อเครื่องดนตรีนะเออเมื่อกี้เมื่อเอาเครื่องดนตรีเข้าไปรวมในวงปี่พาทย์ก็จะกลายเป็น ปี่พาทย์เครื่องใหญ่ละก็คือเครื่องดนตรีจะเยอะขึ้นอ่า เพิ่มระนาดระนาดจากเหล็กบางทีก็เอาระนาดไปชุบทองมาเป็นทำเป็นระนาดทองขึ้นมานะสมัยนั้นเฟื่องฟูมากนะครับนะสออู้สอด้วงในวงมโหรีก็จะกลายเป็นวงมโหรีจากเครื่องคู่ก็กลายเป็นมโหรีเครื่องใหญ่เครื่องดนตรีเยอะขึ้น ครับ พอมารัชกาลที่ห้าก็จะปรับปรุงวง จากวงปี่พาทย์นะครับวงปี่พาทย์เวลาบรรเลงมันจะเสียงดัง เสียงดังคราวนี้พอในรัชกาลที่ห้าก็ปรับเปลี่ยนให้วงปี่พาทย์เนี่ยมันเสียงเบาลงโดยใช้ไม้ที่ตีระนาดเนี่ยจากที่เป็นไม้แข็งๆก็เอานวมมาหุ้มที่ไม้ระนาดเพื่อให้เวลาตีให้มันเสียงเบาลงเขาเรียกว่า ใช้ไม้นวมในการตีนะเวลาตีแล้วเสียงที่ออกมามันจะ เสียงนุ่มนวลลงนะจะเสียงเบาลงนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในรัชกาลที่ห้านะครับก็จะมีการนำฆ้องชัยเจ็ดลูก เอามาเทียบเสียง เรียกว่า เอามาเล่นในวงปี่พาทย์เรียกว่าวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับ ต่อมาสมัยรัชกาลที่หกนะรัชกาลที่หกนี่เขาบอกว่าเป็นยุคที่ ดนตรีไทยเจริญรุ่งเรืองมากนะ เจริญรุ่งเรืองมากโดยการกรมมหรสพหรือว่ากรมหลวงเนี่ยถือตั้งกรมโขนหลวงขึ้นมาเลยนะ โขนพิณพาทย์หลวง นะครับตั้งเป็นกรมขึ้นมาเลยนะแล้วก็จะมีกรมเครื่องสายฝรั่งกรมมหาดเล็กนะสำหรับในการซ่อมบำรุงเครื่องดนตรีเพราะว่าเครื่องดนตรีที่เล่นมานานมันจะเกิดการชำรุดเสียหายก็จะตั้งกรมมหาดเล็กขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างแล้วก็เพื่อที่จะซ่อมบำรุงเครื่องดนตรีขึ้นมา แต่เครื่องดนตรีที่มีอยู่ก็คงอยู่เหมือนเดิมก็บรรเลงกันเหมือนเดิมนะครับ พอมารัชกาลที่เจ็ดนะครับนะพระองค์นะครับ พระองค์เนี่ยทรง พระราชนิพนธ์ทรงทรงบรรเลงดนตรีด้วยนะพระองค์ทรงเล่นนะทรงซอด้วงนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่พระองค์ทรงโปรดปรานนะครับแล้วก็ ทรงบรรเลงซอด้วงซออู้นะครับทรงพระราชนิพนธ์เพลงไว้ด้วยก็คือเพลงราตรีประดับดาว นะ เพลงเขมรอองเถานะครับอันนี้คือรัชกาลที่เจ็ดนะมีความ สามารถในการบรรเลงดนตรีได้ด้วยนะครับ แต่ว่าพอถึงรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะซึ่งเมื่อก่อนไทยจะปกครองด้วยระบบ กษัตริย์ใช่ไหมคราวนี้พอมารัชกาลที่เจ็ดก็ นะก็เปลี่ยนแปลงการปกครองในพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะดนตรีไทยของเราก็จะเสื่อมถอยลง นะเริ่มเสื่อมถอยลงจนถึงสิ้นสุดรัชกาลเออสิ้นสุดสงครามโลกดนตรีไทยเราถึงกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมารัชกาลที่แปดเนี่ยทรงครองราชย์สั้นๆระยะเวลาสั้นๆฉะนั้น เครื่องดนตรีไทยก็เลยยังไม่ ยังไม่เฟื่องฟูเท่าไหร่ยังไม่มีก็แต่มีก็มีการบรรเลงมาเรื่อยๆ ต่อมาเป็นรัชกาลที่เก้าของเรานะครับรัชกาลที่เก้าเนี่ย ท่านทรง ดนตรี นะมีความสามารถมีความปรีชาสามารถในด้านดนตรีเยอะมากนะครับแต่ว่าจะเป็นดนตรีสากลซะส่วนใหญ่ และท่านก็ยังทรงพระราชนิพนธ์เพลงไว้หลายเพลงนะครับเขาเรียกว่าเพลงพระราชนิพนธ์นั่นเองแต่เครื่องดนตรีไทย พระองค์ท่านก็ยังบรรเลงได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเครื่องดนตรีเนี่ยตั้งแต่ที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลมาจนถึงทุกวันเนี่ยก็จะมีการนำมาบรรเลงเรื่อยๆอาจจะมีการประยุกต์ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่เก้าที่เราคุ้นคุ้นหูที่เราคุ้นนะที่เราเคยสอบร้องเพลงกันมาก็เพลงใกล้รุ่งเพลงสายฝนเพลงอะไรต่างๆที่ครูเคยสอนมา อ่ะอันนี้ก็คือวิวัฒนาการของสมัยรัตนโกสินทร์ของเรานะครับ นะคราวนี้มาดูที่วัฒนธรรมนะ วัฒนธรรมนี้ก็จะมี อธิบายถึงความหมายของวัฒนธรรมก่อน วัฒนธรรมเนี่ยที่มีต่อดนตรีก็มีเหมือนกันนะครับวัฒนธรรมก็คือความเจริญรุ่งเรืองของกลุ่มชนกลุ่มหนึ่ง นะเราก็จะสังเกตได้จากชุมชนของเราเนี่ยซึ่งสมัยก่อนก็จะมี สังเกตง่ายๆเลยตรงเนี้ยตรงแขวงลำบะทิวที่เราอยู่เนี่ยสมัยก่อนไม่มีโรงงานอุตสาหกรรม จะเป็นอะไรเป็นเกษตรทำนาใช่ไหมคราวนี้ก็ต่อมาก็จะชุมชนเราก็จะพัฒนาเจริญขึ้นมาเรื่อยๆนะ ก็มีโรงงานอุตสาหกรรมมีตลาดหน้านิคมมีอะไรขึ้นมาตั้งขึ้นมีการเจริญขึ้นมานะครับ คราวนี้เหมือนกันเลย ชุมชนต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยก็มีการเจริญงอกงามขึ้นมานะทั้งวัตถุทั้งเจริญ ในด้านดนตรีก็มีการเจริญ งอกงามขึ้นมาเหมือนกันนะก็สังเกตว่าจะมีการใช้ดนตรีในการบรรเลงต่างๆนะคราวนี้เขาก็เลยแบ่ง ท้องถิ่นของเราเนี่ยออกเป็นสี่ภาคใหญ่ๆภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้ เรามาดูที่ความเจริญงอกงามของแต่ละภาคนะก็จะมี วัฒนธรรมและก็ท้องถิ่นที่แตกต่างกัน ฉะนั้นดนตรีที่เกิดมาก็จะเกิดมาตาม วัฒนธรรมและก็ท้องถิ่นนั้นๆนะครับ มาดูที่ภาคเหนือนะ ลักษณะเด่นของภาคเหนือก็คือจะมีความอ่อนช้อยงดงามฉะนั้นเครื่องดนตรีของภาคเหนือก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือ เวลาบรรเลงแล้วจะมีความอ่อนช้อยนุ่มนวลนะ แสดงถึงการธรรมชาติแสดงถึงการดำรงชีวิตนะนี่คือลักษณะของดนตรีของภาคเหนือ ได้รับอิทธิพลมาจากการดำเนินชีวิตนั่นเอง ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราก็เหมือนกันแน่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศลาวแล้วก็ประเทศกัมพูชา นะฉะนั้นดนตรีก็จะเน้นไปทางเรียบง่ายสนุกสนานนะสะท้อนถึงวัฒนธรรมการเป็นอยู่ การดำรงชีวิตนะ ดนตรีก็ได้แก่พวกดนตรีคือโปงลาง นะพวกนี้นะครับหมอลำอย่างนี้นะครับแสดงถึงการ สนุกสนานนะครับ จะเอาพวกการดำรงชีวิตอย่างเช่นการแหย่ไข่มดแดงอย่างเงี้ยก็จะเอามาทำเป็นดนตรีการเซิ้งอย่างเงี้ยนี่คือลักษณะของการดำรงชีวิตนะครับ ส่วนภาคกลางนะครับภาคกลางก็จะเป็นดนตรีที่ สนุกสนานครื้นเครงเพราะว่าดนตรีภาคกลางของเราเนี่ยภาคกลางเนี่ยจะเป็น ภาคที่ทำการเกษตรเยอะเขาเรียกว่าลุ่มน้ำเจ้าพระยา จะมีการ ทำอาชีพการเกษตรเพราะว่ามีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ปลูกข้าวได้ปีละสองครั้งสามครั้งนะครับฉะนั้น อุปนิสัยของดนตรีภาคกลางก็คือจะเป็นการที่เล่นดนตรีเพื่อผ่อนคลายจากการทำงานหนัก นะอย่างเช่นหรือว่าเอาประกอบในการ ทำอาชีพเกษตรนะอย่างเช่นการร้องรำทำเพลงในการเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ย นะ ต่อมาดนตรีของภาคใต้นะครับภาคใต้ก็จะเป็นดนตรีที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนาซะส่วนใหญ่ภาคใต้เนี่ยจะมีทั้งชาวไทยพุทธแล้วก็ชาวไทยมุสลิมอยู่ร่วมกันนะครับ มีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับนั้นภาคใต้เนี่ยดนตรีก็จะเป็นออกแบบออกแนวแบบ สนุกสนานนิดนึงนะแล้วก็เกี่ยวกับพิธีกรรมสะท้อนวิถีชีวิตที่เกี่ยวกับพิธีกรรมความเชื่อต่างๆโอเคนะครับอันนี้คือลักษณะของดนตรีของแต่ละภาคของเรานะครับ คราวนี้ ก็จบในเรื่องของวิวัฒนาการของดนตรีของเรานะครับ ส่วนใบงานใบงานสุดท้ายใบงานที่แปดนะครูจะให้เราทำวิวัฒนาการของดนตรีไทย แต่ให้ทำในยุคเดียวที่มันเห็นเด่นชัดที่สุดนะก็คือ ยุคของรัตนโกสินทร์ เรียงมาเลยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้า ในยุคนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง นะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นี่ตรงนี้โอเคไหม อ่าทบทวนหน่อยก็ได้รัชกาลที่หนึ่งนี่ไงเพิ่มกองทัพในวงปี่พาทย์เนี่ยนักเรียนก็เขียนย่อลงตรงมาตรงนี้อีกแล้ว โอเคไหม มีใครสงสัยอยากถามอะไรไหมครับ นะ เงียบกิ๊บได้ฟังอยู่ป่ะเนี่ย
รัชกาลที่สิบไม่เอาใช่ไหมครับ
ฮะ อะไรนะลูก
รัชกาลที่สิบไม่เอาใช่ไหมครับ